สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel My X Farm นะครับผมกับโซล่าเซลล์เพื่อชีวิตครับวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับผมชุดนี้เลยครับผมเจ้าปั๊ม Dc นะครับ สิบสอง โวลต์เป็นปั๊มเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะนะครับ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับใน สถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ หรือมีไฟฟ้าใช้แล้วแต่อยากใช้ปั๊มตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม เจ้าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่มหัศจรรย์แล้วก็แรงดีมากๆครับผมเขากินไฟเพียง สิบสอง โวลต์ อ่าเขาใช้ไฟเพียง สิบสอง โวลต์นะครับกินกำลังวัตต์เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับถ้าเรามีแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพัน วัตต์สามารถเปิดได้เกือบ สิบ ชั่วโมงเลยครับเห็นไหมครับ มีข้อดีขนาดนี้เลยก็ ทำไมผมถึงเอาตัว สิบสอง โวลต์มาเพราะว่าเราสามารถ หาแหล่งจ่ายไฟให้เขาง่ายครับผม เราขับรถไปในไร่ในสวนแล้วเราก็จ้ำที่แบตรถยนต์แล้วก็ใช้งานได้เลย สิบสอง โวลต์เหมือนกันหรือเราหาแผงโซลาร์เซลล์ ขนาด ตั้งแต่ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ หรือ สองร้อย วัตต์ ให้ดูหลังแผงนะครับ อ่าหลังแผงเราจะขึ้นไว้นะครับนี่ก็คือสเปคหลังแผงที่ห้ามเกินโวลต์ให้ดูที่โวลต์เป็นหลักนะครับโวลต์ห้ามเกิน สิบแปด วัตต์เอ้ย โวลต์ห้ามเกิน สิบแปด โวลต์นะครับผม อ่าให้อ่านสเปคหลังแผงนะครับโวลต์ห้ามเกิน สิบแปด โวลต์ไม่ว่าจะเป็นแผง สองร้อย วัตต์ แผง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์แผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เราสามารถต่อตรงใช้งานกับปั๊มตัวนี้ได้เลยนั่นก็คือความสะดวกสบายของเขานะครับผมเราไปไล่เราตั้งแผงเอาไว้ที่บ่อแล้วก็ ลากสายขึ้นมาเสียบแล้วก็เอาไดโวตัวนี้จุ่มลงไปในน้ำมันก็สามารถดูดเข้าแปลงนาดูดเข้าไร่ดูดใส่แท้งน้ำให้เราได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องใช้แบตเลยแล้วเราก็ไม่ต้องมากังวลว่าเราลืมเปิดหรือเปล่า เฮ้ยวันนี้เราลืมเปิด เบรกเกอร์เพื่อที่จะให้น้ำ ขึ้นไปที่แท้งเข้าไร่เข้านาของเราหรือเปล่าหรือแบตมันหมดหรือเปล่าเราต่อตรงจากแผงแล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยถ้าแดดมี แสงมีเขาก็เริ่มทำงาน แต่ข้อเสียก็คือเขาจะทำงานตามแดดนะครับถ้าเกิดแดดแรงน้ำก็จะแรงถ้าแดดเบาน้ำก็จะเบาเหมาะกับการที่เราไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเราจะต้องเต็มภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะแต่เราอยากจะผันน้ำเข้านาให้มันเป็นระบบน้ำหมุนเวียนเราก็สามารถนำปั๊มตัวนี้ไปต่อกับแผงแล้วก็เปิดใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายของเจ้าปั๊มตัวนี้นะครับผม อ่าเจ้าปั๊มตัวนี้นะครับอย่างสเปคของเขานี่เห็นไหมครับสิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เห็นไหมครับเขากินไฟแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แต่ได้กำลังที่ แรงเกินตัวครับผมจิ๋วแต่แจ๋ว วัสดุนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรงทำมาจากอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะครับผมแต่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแต่ว่าก็แข็งแรงครับผม นี่ ราคาย่อมเยาวครับราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาท อ่าสายไม่ต้องพูดถึงครับเราสามารถต่อ สิบถึงยี่สิบ เมตรได้เลยแต่ว่าก็ แนะนำให้ไม่ควรเกินสิบเมตรนะครับเพราะว่า ในเรื่องของไฟ Dc นะครับถ้าสายยิ่งยาวมากๆมันจะทำให้การสูญเสียภายในสายเยอะทำให้ปั๊มของเราอาจจะเบาได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือ แผงแล้วก็ปั๊มควรที่อยู่ใกล้กันมากที่สุดนะครับผมมันจะได้กำลังไฟที่ไม่สูญเสียภายภายในสายนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบไฟ Dc ไฟ Dc โวลต์น้อยๆกระแสมันก็จะไหล เยอะนะครับถ้ากระแสยิ่งเยอะมันจะทำให้ สายร้อนแล้วก็มีการสูญเสียภายในสายยิ่งสายยาวยิ่งทำให้กำลังไฟตกนะครับเพราะฉะนั้นสายสั้นๆดีที่สุดครับต่อใกล้ๆแผงเลยเสียบเข้าทำทุ่นลอยแล้วก็ โยนลงน้ำแล้วก็ต่อแผง แล้วก็เปิดใช้งานโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ก็จะทำการสูบน้ำเข้านาแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูความแรงของเจ้าปั๊มตัวนี้กันก็จะทดลองจากการเสียบแบตนะครับแล้วก็ จากการต่อแผงโดยตรงเลยก็แผงวันนี้นะครับตัวนี้เป็นแผงโมโนหนึ่งร้อยวัตต์นะครับแผงโมโนหนึ่งร้อยวัตต์ตัวนี้เลย ตัวนู้นจะเป็นตู้ควบคุมนะครับตู้ควบคุมก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่มันทำให้ง่ายขึ้นครับก็คือเราสามารถเสียบแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ เข้ากับตู้แล้วก็ เจ้าปั๊มตัวนี้นะครับจะมีตัวคีบมาให้นะครับตัวคีบมาให้ สองตัวเราจะทำการต่อหัวคีบ แล้วก็เจ้าตู้นี้จะมีเดือยออกมานะครับเป็นเดือยขั้วบวกขั้วลบ อ่าพอเราเอาตู้นี้ไปติดตั้งหรือ ดี ไอ วาย ทำเป็นแท่นเราก็ยิงเข้าแท่นแล้วก็เอาหัวคีบที่เราทำไว้มาต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้นะครับความง่ายของเขาก็คือเขาจะมีแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ มาให้แล้วนะครับผมเราสามารถต่อแจ็คจากแผงเข้ากับตู้ได้เลยนะครับและ output นะครับก็คือจุดนี้ อ่าจะเป็นบวกกับลบนะครับผมเราสามารถเอาสายของปั๊มมาคีบตรงนี้ได้เลย บวกลบนะครับ เอามาคีบตรงนี้เลยเห็นไหมครับผมแล้วก็ภายในตู้นะครับจะมีเบรกเกอร์เราจะเปิดปั๊มเราก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นแค่นั้นเองครับใช้งานง่ายมากๆครับผม อ่า นี่ ใครจะซื้อแต่ปั๊มก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าครับผมไปลุยครับแล้วนี่ก็คือปั๊มนะครับปั๊มที่เราใช้งานอยู่ที่ไร่ของเรานะครับผมหลักการที่จะทำให้ปั๊มมันลอยนะครับแค่เอาน้ำเอาขวดเปล่านะครับ อ่าลิตรครึ่งนะครับสองขวดมาผูกคอนะครับผมแล้วก็มัดที่ปั๊ม ยังไงก็ลอยครับผมนี่ตัวนี้ปั๊มสิบสองโวลต์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์พอเราผูกเสร็จแล้วเราก็โยนลงน้ำได้เลย นี่ เห็นไหมครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลองเทสกับแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับผม โอเคครับปั๊มนี้นะครับก่อนอื่นเราจะต่อ กับ อ่าแบตแบตก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แดดมันไม่มีเดี๋ยวเราจะต่อแบตให้ดูประสิทธิภาพของเขาก่อนนะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็นแบตลิเธียมนะครับผม ขั้วลบนะครับขั้วลบจับลบนี่ขั้วบวก กับสีแดง อ่า นี่ครับผม อันนี้ก็คือน้ำที่ได้นะครับ อันนี้เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับเป็นแบตสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ อ่า นี่คือน้ำที่ได้นะครับผม อ่าดูความแรงของเขาครับ อันนี้สายยางหนึ่งนิ้วนะครับผมสายยางหนึ่งนิ้ว เนี่ยครับเราเอาไปสูบน้ำเข้านาได้เลย โอ้ แรงไม่แรงครับนี่ เห็นไหมครับผมเราพกแค่แบตเตอรี่ไปหนึ่งก้อนนะครับแบตสิบสองโวลต์แบตน้ำรถยนต์เราก็ได้นะครับผมแล้วเราก็เอาปั๊มนี้ไปโยนลงบ่อลากสายขึ้นมาแล้วก็ต่อเข้าแบตเตอรี่ใช้งานได้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูการต่ออีกวิธีหนึ่งนะครับการต่อใช้งานกับแผงโซล่าเซลล์โดยตรงโอเคครับหลังจากที่เราลองกับแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาต่อตรงกับแผงเลยนะครับผมโดยมีตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้ควบคุม อ่าแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับต่อให้ตรงกับหัวแจ็ครับ นี่ครับผม ปึ๊บเอาให้โอเค อ่านี่ภายในนะครับเราปิดอยู่ เราปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนนะครับอ่าทีนี้เรามาทำการ อ่าอันนี้หัวของ อ่าปั๊มน้ำนะครับผมฝั่งนี้ก็คือบวกฝั่งนี้ก็คือลบเราก็มาดูที่ตูดแจ็คนะครับอันนี้ก็จะเป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับผมเราคีบตามเลย นี่นะครับผมโอเคครับพอเราต่อตรงขั้วแล้วนะครับผมเราก็ทำการ เปิดตู้แล้วยกเบรกเกอร์ขึ้นครับปาบเขาให้ อ่า มาดูครับนี่ อ่า นี่ครับ น้ำที่ได้นะครับผมตอนนี้แดดยังไม่มีเท่าไหร่นะครับแดดเป็น อ่าเมฆบังนะครับนี่เราก็ได้น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้สายยางหนึ่งนิ้วตัวเดิมนะครับผม อืม อ่า นี่เราก็ได้น้ำแล้วนะครับผมจากปั๊มตัวนี้ โดยใช้แผงแค่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองสูบน้ำเข้านากันนะครับ โดยต่อเข้ากับ ท่อตัวนี้ นี่นะครับน้ำ อ่า ไป เดินดูกันเลย นี่ครับผม ตอนนี้แดดมาเต็มๆแล้วนะครับ แดดมาเต็มๆ น้ำเต็มท่อเลยครับ น้ำเต็มท่อเลย เห็นไหมครับนี่ น้ำเต็มท่อเลยครับ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับผม โอ้โห เห็นไหมครับ ปั๊มจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ โอเคครับ นี่นะครับ เราจะใช้ปั๊ม สิบสอง โวลต์ โดยใช้แผง หนึ่งร้อย วัตต์ขับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่านาผืนนี้นะครับผม อ่า น้ำจะเต็ม ตอนกี่โมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผม สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที อ่า เดี๋ยวจับเวลากันครับผม นี้ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ อ่า สิบนาฬิกา สี่สิบห้านาทีเป็นการเริ่มต้นในการเติมนานะครับ โดยใช้แดด และก็แผง หนึ่งร้อย วัตต์ ปั๊ม Dc สิบสอง โวลต์ ไดโว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามผลกัน โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองพอดีนะครับผม เห็นไหมเนี่ย อ่า แสงมันจ้านะครับ เป็นเวลาบ่ายสองพอดีเลย ตอนนี้น้ำก็เต็มนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงนิดๆ ก็มันจะมีช่วงแดดจัดๆน้ำก็แรงนะครับ แต่ถ้าช่วงแดดที่ อ่า เมฆมาบังนะครับ มันก็จะอาจจะไหลเบาหน่อยนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็เต็มท่อนะครับ ตอนนี้แดดมาแรงดี อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับผม จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม แผงร้อยวัตต์โมโนกับปั๊ม Dc สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็สามารถสูบน้ำเข้านาได้นะครับผม ไม่ต้องมา ห่วงว่าแบตจะหมดหรือเปล่า เพราะว่าเราต่อตรงจากแผงได้เลย เดี๋ยวมันจะมี การใช้ประโยชน์อื่นๆอีก เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ได้จากแผงโดยตรงนะครับผม นี่เลย อ่า เดี๋ยวเราจะ อ่า การที่ใช้แผงโมโนนะครับ มีข้อดีก็คือ ถึงแม้จะมีอะไรบังเป็นบางเซลล์นะครับ ปั๊มก็ยังสามารถทำได้ ทำงานได้นะครับผม โอเคครับผม ฟึบ เดี๋ยวนะครับต้องบังเซลล์เมื่อกี้ผมบังหมดเลย อ่าโอเค เดี๋ยวดูนะครับผมน้ำ นี่แผงนะครับ ดูเงาที่มือ เอามือปิดเลย อ่าน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ ถึงแม้จะไหลเบาแต่ก็ยังไหล จะต่างกับแผงโพลีนะครับแผงโพลีนี้ถ้าเกิดอ่ามีการบัง เกิดขึ้นนี่ก็จะทำให้น้ำหยุดไหลไปเลยถึงแม้จะบังแค่ช่องเดียวเซลล์เดียวนะครับ แต่อันนี้เราบัง น้ำก็ยังไหลอยู่ อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องถ้าเกิดมีเมฆมาบังนะครับผม เมฆลอยมาบังทำให้เกิดเงา อ่า นี่เราออกฟืบแรงเลย นี่เราบังนะครับฟืบเห็นไหมน้ำจะลดลง แต่ก็ยังไหลอยู่นะครับปั๊มยังทำงานอยู่ อ่าดูมือนะครับเดี๋ยวผมมาออกฟึบ อ่าเห็นไหม แรงเลยนี่ก็คือข้อดีของอ่าแผงโมโนที่เอามาใช้งานกับปั๊มนะครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวเรายืนบังไกลๆดีกว่า เงาถึงไหมอ่าเห็นเงาอยู่นะครับนั่นไง เดี๋ยวมุกจ๋าเพิ่งบังลูกพอแสดงให้ชูดูไว้ก่อน อ่าตอนนี้เราบังเงาอยู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเอามือออก ฟึบเห็นไหมครับผมน้ำแรงขึ้นมาทันที อันนี้ก็คือข้อดีของแผงโมโนนะครับนี่แค่ร้อยวัตต์นะครับร้อยวัตต์กับปั๊มน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ยังสามารถให้น้ำแรงได้ขนาดนี้ อ่า ใช้ส่งท่อหนึ่งนิ้ว ได้ไกลแล้วก็ได้เต็มท่อด้วย อ่าโอเค ครับผมและนี่ก็คือการทำงานของเจ้าปั๊ม Dc สิบสองโวลต์นะครับ ก็ ทำงานไม่ยุ่งยากครับจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ อ่า ใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์แล้วก็กินกำลังวัตต์แค่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ก็สามารถทำให้เราสามารถผันน้ำเข้านาได้ดูดน้ำขึ้นแท้งได้ความสูงในการดูดนะครับแปดเมตรนะครับผมในแนวดิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับผมในแนวราบ อ่าก็เอาไปประยุกต์ใช้งานแล้วนะครับผมตัวนี้ กินกำลังวัตต์น้อยทำให้เราสามารถใช้งานกับเจ้าแผงโซลาร์เซลล์ที่มีกำลังวัตต์แค่หนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์หรือสองร้อยวัตต์ให้ดูหลังแผงนะครับผมให้ดูหลังแผงว่าไม่เกินสิบแปดโวลต์นะครับไม่เกินสิบแปดโวลต์ดูหลังแผงที่เราขึ้นให้ดูนี้นะครับผมสเปคของแผงนะครับไม่เกินสิบแปดโวลต์ไม่ว่าจะเป็นร้อยวัตต์ สองร้อยวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็สามารถนำมาต่อตรงใช้งานผ่านตู้เจ้าตัวนี้ขับปั๊ม ไดโวของเราได้เลยนะครับผม โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้แล้วก็ ได้การนำอุปกรณ์ไปใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ราคาเจ้าปั๊มตัวนี้ก็แค่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ สั่งผ่านผมก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าแผงก็คือเจ้าตัวนี้ก็แผงโมโน หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็สามารถต่อตรงใช้งานกับปั๊มตัวนี้ได้เลย ก็ความแรงก็ตามนี้เลยครับ ตามแดดนะครับผม นี่เราปิดปึ๊บ อ่า ปั๊มก็หยุดทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นเพียงแค่เงา ก็ยังสามารถทำงานได้ เห็นไหมครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดทั้งชุดนี้นะครับ เผื่อใครอยากรู้ราคา ถ้าทั้งชุดนี้ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาท รวมจัดส่ง ก็ ลอง พิจารณาดูนะครับ ว่าถ้าหากมันเกิดประโยชน์กับพี่น้องก็สามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ